เมื่อคำสั่งแต่งตั้งตำรวจทุกระดับชั้นใกล้จะคลอดอีกแล้วเสียงกระซิบและแรงกระเพื่อมในแวดวงสีกากีก็เริ่มจางหายไปแผ่วเบาลงอย่างเงียบเชียบเรื่องราวความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งในสายงานกลับลดความดุเดือดลงราวกับว่าพายุที่เคยโหมกระหน่ำกำลังสงบลงชั่วคราวอย่างไรก็ดีสำหรับบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตตัวเต็งผบ.ตร.และเป็นที่จับตามองของสังคมกลับต้องเผชิญเส้นทางชีวิตที่ซับซ้อนและท้าทายยิ่งกว่าเดิมด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขาถูกกีดกันออกจากเส้นทางราชการสีกากีอีกนับปีราวกับว่าชีวิตของเขากำลังเจอมรสุมอย่างหนักหมดสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องใช้เวลาเคลียร์ตัวเองเพื่อตามหาความยุติธรรมและพิสูจน์ความจริงให้กระจ่างในทุกข้อกล่าวหาสำหรับแฟนคลับที่ติดตามชีวิตของบิ๊กโจ๊กอย่างใกล้ชิดพวกเขายังคงเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อหวังว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถกลับมาสู่เส้นทางที่เขารักได้อีกครั้งคำถามก็คือเขาจะสามารถกลับมาทวงคืนตำแหน่งอันทรงเกียรติในวงการตำรวจได้หรือไม่ท่ามกลางการลุ้นระทึกของบรรดา เอฟ ซี ของบิ๊กโจ๊กที่ยังคอยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องความคาดหวังนั้นยังคงสูงลิบเช่นดวงดาวเพราะแม้จะถอยห่างจากเก้าอี้แห่งอำนาจแต่ชื่อเสียงและฝีมือของเขาก็ยังไม่เลือนหายชาวบ้านยังคอยให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กเสมอมาหลังจากที่บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำให้หลายคนต่างจับตามองถึงทิศทางการทำงานของวงการสีกากีภายใต้การนำของบิ๊กต่ายโดยเฉพาะพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้มากประสบการณ์และเป็นรุ่นพี่ในวงการตำรวจก็ได้ออกมาแสดงความเห็นถึงผู้นำคนใหม่เพื่อส่งสัญญาณให้แฟนคลับและผู้ที่รอคอยความเปลี่ยนแปลงได้รับรู้ใจความสำคัญที่พลตำรวจโทเรวัตได้กล่าวไว้คือบิ๊กต่ายเข้าวินไปแล้วเขายังมีเวลาอีกสองปีในหน้าที่ก่อนจะเกษียณในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่องค์กรตำรวจจะได้สงบสุขสักทีเดินหน้าทำงานต่อไปไม่ต้องพัวพันกับปัญหาความขัดแย้งอย่าทะเลาะกันเลยพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรกล่าวด้วยความเป็นห่วงเพราะไม่ว่าอย่างไรพี่เรวัตก็เป็นพี่ของทุกๆคนไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกันและปรารถนาเห็นความรักสามัคคีในหมู่ตำรวจขณะนี้บิ๊กต่ายต้องเซ็นแต่งตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะในวงการตำรวจ หากไม่มีเส้นมีสาย ไม่มีผู้สนับสนุน การไต่เต้าก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก บางครั้งถึงแม้จะมีความสามารถเต็มเปี่ยม แต่จังหวะดวงไม่ดี คดีก็ไม่เข้ามือ งานก็ไม่เดิน ทำให้เหนื่อยหนักกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งการเป็นตำรวจ เหมือนการเดินฝ่าลมฝน หากไม่มีที่พักพิง คนให้กำลังใจ ก็เหนื่อยล้าไปตามทาง ส่วนเรื่องของบิ๊กโจ๊ก ที่มีประชาชนถามเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทางด้านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร ได้แสดงความเห็นว่า ถ้าศาลปกครองตัดสินมาเป็นคุณ บิ๊กโจ๊กก็จะกลับมา เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อย่างครับคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้าศาลปกครองสูงสุดตัดสินมาเป็นคุณบิ๊กโจ๊กก็กลับมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับการคัดเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าวินไปแล้วบิ๊กตะบิ๊กต่ายเข้าวินไปแล้วนะครับบิ๊กต่ายมีอายุราชการอีกสองปีนะครับสองปีคือถึงสามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ มันจะได้สงบสุขสักทีเดินหน้ากันต่อไปสักทีอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลยพี่เรวัตก็เป็นพี่ของทุกๆคนไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับ
อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ของบิ๊กโจ๊กในปัจจุบัน ยังไม่มีท่าทีว่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีสักเท่าไหร่ กระแสของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลในขณะนี้ ยังคงร้อนแรงไม่คลี่คลายลงง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อชื่อของบิ๊กโจ๊ก ถูกโยงเข้ากับประเด็นร้อน ที่เจ๊หนึ่งบางปู ออกมาแฉว่าทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้รับค่าจ้างมหาศาล จากคดีฟ้องหย่าสามีมูลค่า สิบ ล้านบาท ซึ่งทนายตั้มอ้างว่าเงินส่วนนี้ จะต้องจ่ายให้กับบิ๊กตำรวจท่านหนึ่ง เพื่อเคลียร์เรื่องราว จนทำให้มีการโยงว่าบิ๊กตำรวจดังกล่าวหมายถึงบิ๊กโจ๊กหรือไม่ อย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ออกมายืนยันหนักแน่นว่า เขาไม่เคยรับอะไรจากใครทั้งสิ้น พร้อมประกาศชัดเจนว่าไม่เคยรับเงินสกปรกกรรมใครก็กรรมมัน ผมไม่เกี่ยว คำพูดนี้ชัดเจนจนทำให้ใครหลายคนเห็นถึงความเด็ดขาด และไม่เหลือเยื่อใยในความสัมพันธ์ ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับทนายตั้ม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่เคยเป็นพันธมิตร ดูเหมือนจะสิ้นสุดลงอย่างสิ้นเชิง บางคนอาจมองว่าความเป็นพันธมิตรนั้นเหมือนสายใยบางเบาที่เมื่อขาดก็ไม่มีวันกลับมาผูกเชื่อมกันได้อีก คำพูดของบิ๊กโจ๊กที่ว่ากรรมใครก็กรรมมัน ชวนให้นึกถึงสำนวนที่ว่าเรือล่มในหนอง ทองก็จมอยู่กับดิน เป็นการบอกเป็นในว่า ความจริงย่อมเปิดเผยเสมอ และแต่ละคนจะต้องรับผิดชอบในผลที่เกิดขึ้น ในแวดวงสีกากี ที่ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง และการวางตัวให้สมดุล ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนั้น ไม่ต่างจากบ่วงเส้นใหญ่ ที่พร้อมจะรัดแน่น หรือขาดลงในทุกเมื่อ สำหรับบิ๊กโจ๊กและทนายตั้ม สายใยที่ขาดลงนี้ อาจทำให้ต่างฝ่ายต่างเดิน บนเส้นทางใหม่ ที่ห่างไกลกันไปอย่างไม่หวนคืน เรียกได้ว่า ทั้งคู่หมดสิ้นเยื่อใย ไม่เหลืออะไรต่อกันแล้ว ทนายตั้มถูกบิ๊กโจ๊กลอยแพ เกิดอะไรขึ้น กับความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันแน่ ก่อนหน้านี้ ทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด มักจะออกมาประกาศเสมอว่า เขาทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ และเพื่อประโยชน์ของสังคม ด้วยบทบาทที่แสดงออกชัดเจน ในการเผชิญหน้า ท้าชนบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทนายตั้มมีการขุดคุย หรือข้อมูลหรือเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์ โดยออกมาเปิดหน้าชกกับบิ๊กต่อตรงๆ พร้อมหลักฐานเส้นเงินต่างๆแชร์ออกสื่อ งานนี้ทนายตั้มยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเคยเป็นคู่แข่งคนสำคัญของบิ๊กต่อ ที่ก็วางตัวเป็นคู่ฟาดคู่ปรับกับบิ๊กต่อ จนคนเขาเห็นกันทั้งประเทศ ว่ามีเรื่องบาดหมางกัน โดยผู้คนจับตามองอย่างใกล้ชิด แต่สุดท้าย เมื่อไม่นานมานี้ ทนายตั้มก็มายอมรับกับปากตัวเองจนได้ว่า คบหากับบิ๊กโจ๊กเป็นพี่เป็นน้องกัน ช่วยเหลือดูแลกัน ไหนจะเรื่องของบิ๊กแป๊ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ทนายตั้มก็เคยยืนยัน มีประชาชนร้องเรียนมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับทางบิ๊กโจ๊ก เรียกได้ว่า ปากแข็งยืนยันท่าที จนคนทั่วไปก็ยังคลางแคลงใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อเรื่องราวบานปลายไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊ก จะถูกเปิดเผยทีละน้อย ความสนิทสนมและความผูกพันที่มากกว่าความเป็นคนรู้จักธรรมดา กลายเป็นประเด็นที่ทนายตั้มประกาศออกสื่ออย่างชัดเจน จนทำให้หลายคนเริ่มสับสน สุดท้ายแล้ว คำถามก็ผุดขึ้นว่า ทนายตั้มทำทุกอย่างนี้เพื่อตัวเอง หรือเพื่อช่วยบิ๊กโจ๊กมากกว่ากันแน่ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ของทนายตั้มก็ย่ำแย่ไม่แพ้บิ๊กโจ๊กเช่นกัน หลังโดนโจมตีอย่างหนัก เรื่องโกงเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ของอดีตลูกความตนเอง ลามปามไปถึงเรื่องการขุดคุยมากมายหลายประเด็น จนกลายเป็นข่าวใหญ่ ไหนจะมีการพาดพิงถึงเจ๊หนึ่งบางปู ได้ออกมาแฉทนายตั้ม ว่าจ่ายเงินค่าทำคดี สิบ ล้านบาท เพื่อทำคดีฟ้องหย่าสามี โดยเงิน สิบ ล้านที่จ่ายไป ทนายตั้มอ้างว่าจะนำไปจ่ายให้บิ๊กตำรวจท่านหนึ่งจนทำให้มีการโยงกันว่าบิ๊กตำรวจคนดังกล่าวหมายถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ยืนยันให้ฟังว่าเอาสั้นๆนะพี่ไม่เคยไปรับอะไรกับเขาทั้งสิ้นกรรมใครก็กรรมมันพี่ไม่เคยเกี่ยวข้องส่วนเขาจะไปหลอกใครว่าเอาเงินไปให้ใครฟังแล้วมันทุเรศก็ให้ไปสอบเจ้าตัวสอบทนายตั้มว่าเอามาให้พี่จริงหรือเปล่าพี่ไม่เคยรับเงินสกปรกแบบนี้กรรมใครก็กรรมมันพี่ไม่เคยรู้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้แต่ชื่อพี่มันแอบอ้างกันเยอะอยู่แล้วที่ผ่านมาก็จับไปเยอะแล้วพี่ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะพี่ไม่เคยไปร่วมวงกับเขาและเจ๊อ้อยพี่ไม่รู้จักหรอกพี่ไม่เคยไปติดต่ออะไรคือตั้มเขาทำก็เรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับพี่
เอาสั้นๆคือพี่ไม่เคยไปรับอะไรเขาทั้งสิ้นแหละกรรมใครก็กรรมมันแต่พี่พี่ไม่เคยไปเกี่ยวข้องส่วนเขาจะไปหลอกใครว่าเอาสตางค์อะไรมาที่ฟังมันทุเรศอ่ะก็ให้สอบเจ้าตัวสอบทนายตั้มว่าเอามาให้พี่จริงหรือเปล่าพี่ไม่เคยรับเงินสกปรกอย่างเงี้ยคราวนี้กรรมใครก็กรรมมันไอ้ไอ้ชื่อพี่มันแอบอ้างกันเยอะอยู่แล้วที่ผ่านมาก็จับไปเยอะแล้วแต่แต่พี่พี่ไม่รู้ไอ้พฤติกรรมอย่างนี้เพราะพี่ก็ไม่ได้ไปร่วมวงกับเขาแล้วไอ้เจ๊องเจ๊อ้อยอะไรพี่ไม่รู้จักหรอกพี่ก็ไม่เคยไปติดต่อไปอะไรเขาคือตั้มก็ทำอะไรมาเรื่องเขามันก็ไม่เกี่ยวกับพี่
คำพูดของบิ๊กโจ๊กในครั้งนี้คล้ายดั่งประกาศยุติความสัมพันธ์กับทนายตั้มอย่างสิ้นเชิงไม่มีแววของความสงสารหรือเห็นใจหลงเหลืออยู่เลยได้แต่บอกให้ชดใช้กรรมใครกรรมมันทำแบบนี้ไม่รู้ว่าทนายตั้มจะรู้สึกอย่างไรเมื่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับสะบั้นลงอย่างฉับพลันจนทำให้หลายคนสงสัยเกิดอะไรขึ้นระหว่างพี่น้องคู่นี้เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าโลกนี้คือละครบทบาทและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกลับแปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเราคงต้องรอชมกันต่อไปว่าบทสรุปของบิ๊กโจ๊กจะไปจบลงที่ใดคนเราก็เหมือนน้ำฝนยามชุ่มชื่นก็ไหลรวมกันยามแห้งขอดก็แยกย้ายในโลกของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้บางครั้งก็ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนเสมอไปสิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนจะมั่นคงกลับเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และเวลาที่ผ่านไปไม่ว่าจะอย่างไรอีกไม่นานเราคงได้เห็นบทสรุปของเรื่องนี้พร้อมกันทั่วประเทศใครจะอยู่ใครจะไปใครจะได้เดินหน้าต่อไปบนเส้นทางสีกากีคงต้องรอติดตามด้วยใจระทึก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ